ปุจฉาครับ
วิสัชนา
วิธี ต้องอยู่กับคนที่ไม่ชอบเรา หรือว่าต้องทำงานร่วมกับคนที่ไม่ชอบเรา หลวงพ่อมีแนวคิดยังไงบ้างครับ หลวงพ่อครับ
ถ้าเขาไม่ชอบเราเป็นกรรมของเขา แต่ถ้าเราเริ่มไม่ชอบเขานั่นเป็นกรรมของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ดีกับเรา เราก็ทำดีของเราของเรื่อยไป ทำดีให้เขาเห็นความดี แต่ถ้าเขาไม่เห็นจริงๆก็ don't need to be nice just be polite ก็คือไม่ต้องไปดีกับเขามากมาย แต่สุภาพกับเขาก็พอ เพราะตรงนี้เป็นบุญเป็นกุศลของเราเอง เจริญพร
สาธุ